Hola เสร็จแล้วละมามิตา สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alie Blackcobra
I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah.
ตอนนี้คือแบบสตูดิโอดิฉันเปลี่ยนไปว่าเห็นอะไรบ้างมันมีความแปลกความหรูมากขึ้น เพราะวันดีที่ฉันมาออกนอกสถานที่ค่ะทุกคนค่ะ เนื่องจากเคยบอกหลายคนแล้วว่าคิดถึงคลิปแต่งหน้ามากเราจะกลับมาแต่งหน้ากัน แต่ว่าตูรู้สึกว่าเทคนิคตูมันเดิมๆไปตูว่าเรามาหาแบบช่างกูรูแบบ professional makeup artist เบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยดีกว่ายินดีต้อนรับคุณหลิน lindsay ค่ะ
Oh my goodness Oh my goodness
ทำไมต้องหลิน lindsay oh my goodness
Oh my goodness นี่คือเราชอบอุทาน Oh my goodness นึกออก
เราเป็นสายฝอ
วัยรุ่นนิวยอร์ก
และนี่ก็คือพี่หลินนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ก็คือพี่หลินเนี่ยเป็น makeup artist ที่โด่งดังมากๆยุคนี้
ไม่ถึงขนาดนั้นก็พอมีงาน
เขาจับหน้าอแมนดาออดัมแล้วเขาจะมาจับหน้าเอลี่แบค โคบ้าได้หรอ
ได้เพราะโครงหน้าเดียวกันเลย เพราะเราแบบสายฝอเราทุบได้ทุกคนสามารถที่จะสวยได้ไม่ว่าโครงหน้าแบบไหนเราสามารถที่จะแต่งให้สวยได้ เพียงแค่รู้เทคนิคเรื่องผิวเรื่องรองพื้นเรื่องแป้งเรื่องนู่นนี่นั่นเรื่องการ
ครับ
shading เราจะทำยังไงให้เราดูสวยขึ้นก็จะเป็นสไตล์ของเรา
งั้นวันนี้ตูนขอให้แม่หลินมาโขกหน้าให้หน่อยเดี๋ยวเราเมาท์มอยกันไป
ได้
แม่ไม่ดูสคริปต์อะไรเลยแม่บอกว่ามึงจะมาทำอะไรอีตูน
ได้ เออ
มึงมาบุกบ้านกูคอนเทนต์คืออะไรแม่แต่ดิฉันบอกว่าแม่เดี๋ยวหนูจัดการเอง
เออนะ
แม่โขกหน้าหนูไปเรื่อยๆ
โขกไปอ่ะจัดไปวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วย skincare ก่อนนะคะลงบำรุงก่อนนะคะหลัง
หนูไม่ได้ลงอะไรมาเลย เพราะว่าหน้าหนูเหี้ยที่จริงอะช่วงนี้มันหน้าร้อนนะแม่เนาะ
ใช่
เราไม่ควรลงอะไรที่มันหนาปะ
ไม่ควรลงอะไรที่มันหนาแล้วก็ไม่ควรลงอะไรที่น้ำมันเยอะเพราะว่าด้วยอากาศเมืองไทยไม่สามารถ
แต่หนูเข้าใจนะพอเราไปอยู่ต่างประเทศอะหน้าเราแห้งจริงๆอะ
หน้าเราแห้งเพราะฉะนั้นต่างประเทศทำไมเขาถึงแบบรองพื้นแล้วก็ไม่ใช้แป้ง
มันอยู่ได้แบบไม่ต้องใช้แป้งอะลุควันนี้จะเป็นแบบไหนมัม
ทุกวันนี้ก็จะเป็นแบบโอ้ amazing amazing มากนะคะรอดูต่อไป amazing มาก
ไม่จริงๆต้องบอกว่าคืออยากให้พี่หลินเนี่ยเขามาโขกหน้าให้หลายรอบแล้วเพราะว่าทำผลงานให้อีมิกอะดีมากแล้วคือจะบอกว่าอีมิกกับพี่หลินเนี่ยคือเหมือนแม่ลูกกันแล้วนะ
แม่ลูกคือแฝดมาก
ก็คือตัวติดกันเวอร์เหมือนพี่สาวน้องสาวตอนนี้เริ่มเป็น twin ละแม่ถนัดลงแบบเป็นแปรงใช่ไหม
จริงๆอ่ะเราจะนวดแบบ massage แบบนวด
จริงเหรอ
ใช่ใช่นวดแบบนวดให้น้ำเหลืองเหมือนอารมณ์เดนน้ำเหลืองแล้วก็ยกกระชับหน้านวดประมาณสัก3 ครั้ง
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็แบบแล้วก็นวดแบบมากดน้ำเหลืองตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราสามารถทำเองที่บ้านได้ไหมแม่
ทำเองที่บ้านได้แต่งเองที่บ้านได้นวดก่อน
มันจะทำให้แบบเลือดหมุนเวียนเหรอ
ใช่เลือดหมุนเวียนแล้วมันก็จะแบบดูแบบอ่ะรองพื้นมันก็จะซึมเข้าผิวแล้วมันจะมีความแบบผิวสวยอะไรเงี้ย
ทุกคนจดไว้ให้ดีเลยนะเวลาพี่หลินพูดอะไรพูดครั้งเดียวนะคะฟังและจำนะคะสมองมีไว้คิดตามไม่ได้เอาไว้กั้นนะคะทุกคนจดจดจดพี่หลินนี่คือไม่ได้ออกมาพูดอะไรหลายๆคลิปนะอ่ะบอกถูกไหมล่ะ
อืม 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 ใช่ไม่ค่อยไม่
ไม่ได้มาทำอะไรหลายคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่งี้หนูถามหน่อยเป็นมากี่ปีละ
คือช่าง
เป็นกระเทยอะแม่
เป็น
ไม่เป็น makeup artist เนี่ยมากี่ปีละฮะ
10 กว่าปีแล้วเนาะตั้งสมัย wedding แต่ก่อนที่เฟื่องฟูโด่งดัง
แล้วก่อนหน้านั้นทำอะไรอ่ะ
เราขายเครื่องสำอางมาก่อน
อ๋อก็เลยมีเครื่องสำอางเยอะ
เราเป็นคนที่ชอบแต่งหน้ามากกว่า มันมีอะไรแบบให้ทำหลากหลาย เหมือนอารมณ์ทดสอบความสามารถของเราเป็น talent นะนึกออกปะว่าเราทำได้ไหมลุคนี้ลุคนี้
เข้าใจเข้าใจ แล้วถ้าบางคนที่แบบอยากฝออะไรเงี้ยคะหรือว่าเราก็ต้องทำให้เขาให้ได้
คือจริงๆ เราต้องทำให้เขาให้ได้แต่ว่าเราก็ต้องดูงานด้วยว่าฟอของเขาเนี่ยคืองานไหนคือเราแต่งหน้าเราก็ต้องดูแสงด้วยเนาะเราแต่งไปเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่ากลางวันมันควรจะขนาดไหนกลางคืนมันควรจะขนาดไหน
Day to night อะแม่
Day to night นี่ก็คือสุดท้ายท้ายสุดก็คือที่เมืองไทยกังวลเรื่องเดียวเลยนะคะ เรื่องรองพื้นดีที่สุด
โอ้ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ ก็คือว่าเราจะลองไม่หนานะคะ บางๆ แต่ยังไงให้ดูเป็นผิว แล้วก็อาจจะเป็นหนักช่วงอื่น ช่วงตา ช่วงแก้ม ช่วงอะไรยังไงอ่ะหนักได้ แต่ว่ายังไงรองพื้นกับแป้งคือต้องบางที่สุด
ค่อยๆแบบทัดไปเนาะ
ใช่แล้วบอกมันก็ทัชไป
วันนี้เดี๋ยวหนูไปถ่ายงานกับพวกฮิวหวีต่อให้มันงงเลยนะ
ทุกคนต้องแบบตกตะลึงทุกคนต้องตาแตก
เออแล้วทุกคนก็อยากแต่งหน้าก็เป็นหลินอีมิกมาแล้วหนูมาแล้วต่อไปพี่นัทสุดท้ายเอแคร์
เอแคร์ที่อยู่ยากอยู่เพราะว่าไม่มีใครเอาผิวเอแคร์ได้เพราะเอแคร์เป็นคนที่งานผิวจริง ๆ ผิวจริงอย่าให้เห็น วันนี้นะคะเราก็จะใช้รองพื้นเบอร์ 4 นะคะ
ค่ะจริงๆมีทั้งหมด 4 เบอร์นะคะรองพื้นแบบว่า range สีคนไทยหมดเลยนะคะ
ใช่
เอาจริงๆนะ สมัยก่อนนะพูดถึงอะช่างแต่งหน้าเขาต้องมีประสบการณ์เยอะมากๆ เพราะว่า item มันน้อยมากเลยอะแล้วถ้าจะเอาของต่างประเทศเข้ามาคือทำไงอะ
จริง ต้องมีคนต้องบินไป
บินจริงๆอะเหรอ
บินจริง ๆ ใช่ต้องคนอัปเดตจริงๆอะ
ยากอะมันไม่มีโซเชียลให้เราดูอะ
สมัยแต่ก่อนนี้magazine นี่คือแบบต้องมีVogue เนาะ
หา ref งานยังไงคะ
หาด้วยกันใน magazine เลย
ตัดแปะเลย
เออตัดแปะแล้วก็ต้องจินตนาการ
เอาจริงๆนะทุกคนยุคนี้ง่ายมาก Pinterest จบ ง่ายจริงๆ การแต่งหน้ามันเหมือนศิลปะนะแม่เนาะมันอยากจะลงอะไรก็ลงได้
แต่ของตูนเนี่ยมันก็จะมีปัญหาผิวแห้งแต่ว่าอีกสักพักผิวเธอก็จะมันแล้วก็เป็นคนที่ผิวสองสี
ใช่
มีรูขุมขน เพราะฉะนั้นของตูนอ่ะผิดสีผิดเบอร์ไม่ได้ หน้าเราก็จะเทา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกรองพื้นที่ดีที่สุดนะคะสีเบอร์ 4นะคะสำหรับตูนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
รองพื้นเบอร์ 2.5
โอ้เอามาทำคอนซีลเลอร์ได้ด้วย
ใช่ อันนี้คือเอาไว้ทำคอนซีลเลอร์หรือไฮไลท์บริเวณ T-zone ได้
Oh my goodness
แล้วก็จะมีขายแค่แบบซองนะคะที่EVEANDBOY เท่านั้น
อุ้ยเก๋เก๋
พูดถึงลุคของแมนด้าหน่อยแม่ฟ้าสวยมากตานั้นน่ะคิดได้ไงอ่ะ
ตาเขียว
จริงๆ ไม่มีช่างแต่งหน้าคนไหนแต่งแรงขนาดนั้นปะ
ใช่ใช่ไม่มีไม่มี
ทำไมเราถึงกล้าแต่งให้อแมนด้าแรงขนาดนั้น
เรารู้สึกว่าอยากให้อแมนด้าโชว์ของอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าลุคนั้นอ่ะมันน่าจะไปได้ไกลกับคนอื่นได้เห็น เรารู้สึกว่าแบบเหมือนอารมณ์แบบถ้าสมมติว่าคนอื่นแต่งอาจจะเป็นแบบสวยๆหวานๆเออแต่ของเราก็คือตายก็คือตาย เกิดก็คือเกิดอะไรเงี้ย ไม่เกิดก็คือตายแล้วเรา
แต่เอาอยู่
เออ
อแมนด้าเอาอยู่มาก ดูเป็นแบบ queen เลยอ่ะ
ถ้าคนธรรมดาทั่วไปแล้วว่า มันก็ไม่น่าจะอยู่เนาะ มันก็น่าจะไปอยู่ ด้วยความที่เขาเป็นนางงามด้วยความที่เขาเป็นฝรั่งแล้วว่าเขาเอาอยู่
เราทำโครงจมูกก่อนเลยเหรอแม่
ใช่ใช่ฉันต้องตั้งโครงก่อน
เพราะอะไร
คือโครงเนี่ยต้องทุบก่อนเลยเราจะได้รู้ว่าตาหน้ามันควรจะขนาดไหนคือหน้าผากของเธอกว้างฉันต้องทุบมาจมูกปุ๊บคางปุ๊บตรงนี้เอาแต่ช่วงเนี้ยของเธอไม่ต้องเฉียดหนักอาจจะชิดบนหน่อยๆเพราะว่าตรงเนี้ยของเธอมันหายไปเพราะเธอไม่มีโหนกก็คือเวลาทุบก็คือต้องทุบมานี่หมดเลยใช่มันจะได้ดู
อืม อืมอืม
balance กันเรื่องขยายจมูกหน่อยเพราะจมูกของเธอก็จะมีปีกเราต้องเก็บปีกนิดนึงแล้วก็ให้มันดูยาว
อืมอืมอืม บางคนก็จะเริ่มแล้วแต่แต่ละอย่างเพราะหนูแต่งหน้าเริ่มคิ้วก่อนคิ้วตาอะไรเงี้ย
ใช่ ของฉันนั่นคือโครงหน้าก่อนเลยอันดับ
ไม่ด้วยความที่เราแต่งหน้าเราเองทุกวันเรารู้แม่หลินอะแต่งหน้าคนอื่นไงต้องศึกษาโครงหน้าโครงหน้าแบบไหนแต่งยากสุดตรงนี้
ไม่มีอะไรยากนะแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวของเขาเองแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าคนหน้ารูปไข่แล้วจะสวยกันทุกคนมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าคนหน้าเหลี่ยมแล้วจะเป็นคนที่ไม่สวยได้มันก็คือ
อืม
unique ของเขานึกออกปะแล้วคือต้องดึงความแบบความชีคของเขามาความแบบกรามของเขาออกมานิดนึงนู่นนี่นั่นอะไรยังไงให้มันดูมีเอกลักษณ์ของเขา
อืม อืมอืมอืม โอ้
แต่สุดท้ายท้ายสุดแต่งมายังไงให้เขาดูแพง
ตาตีหลบในยากไหมแม่
ตาตีหลบในไม่ยากเลยนะมันไม่จำเป็นว่าตาตีหลบในหรือว่าตาหมวยแล้วมันจำเป็นต้องตาสองชั้นมันถึงจะสวยมันไม่ใช่คือหมวยของเขาบางทีอาจจะไม่ต้องแต่งตาเยอะมากก็ได้ติดแค่ขนตาเบาๆอาจจะมาเน้นโครงคิ้วแล้วก็ปัดแก้มสวยๆแล้วก็เน้นปากอ่ะก็สวยใช่
เออ เอาไปเน้นอย่างอื่นเออ
มันไม่จำเป็นว่าโอ้โหตาหมวยมาเนี่ย
เด็กบางคนแบบไม่มั่นใจไงเด็กบางคนไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องแบบคือเหมือนพอเห็น
เห็นเพื่อนตาโต
เห็นเพื่อนโตก็อยากแบบแต่งตาให้เหมือนเพื่อนอะไรอย่างงี้จริงๆบางทีเราต้องไปเน้นจุดอื่นบ้าง
อ่า ใช่
อยากให้แม่ทำมานี้เนาะช่อง YouTube เนาะ
เดี๋ยวมาในเร็วนี้นะคะ Oh my goodness ใช่ไงคือทุกคนบอกอยากให้ทำมากแต่ว่ายัง
จริงเหรอ อยากทำอ่ะเมาส์มอยอีดอก
อันนี้เราก็จะวาดบล็อกตา
ตื่นเต้นนะไม่รู้ว่าวันนี้แม่หลินจะทำให้ได้ไหมในสไตล์ของหนูเนี่ยมันมีความสาวปาร์ตี้แบบเท่ๆบ้าๆบอๆแต่ว่าก็แฟชั่นกลุ่ม
ของตูนนี่คือเป็นแฟชั่นที่แบบเหมือนหลุดๆไปเลยใช่
หลุดเลยไปรุ่นงงไหมแม่
ใช่ใช่ก็คือแบบเป็นผู้นำเทรนด์มากแต่เธอก็เก๋นะเธอก็คืออันดับหนึ่งของเมืองไทยนะตูน
แม่ไม่ขนาดนั้น
อันดับหนึ่งก็คือการแต่งหน้าสไตล์ของตูนนะมันมีแค่ตูนนะมันไม่มีแค่ใครแต่ถ้าสวยธรรมดาทั่วไปก็คือก็เยอะแยะ
เออเออ เออ ที่จะถ่ายทอดประสบการณ์นี้ให้ใครไหมแม่
น่าจะให้เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนเนาะค่อยสอนเป็นจริงเป็นจังเพราะว่าการแต่งหน้าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่มาแต่งให้ดูเราต้องวิเคราะห์ผิวลูกค้าก่อนมันอารมณ์จับเลยไงจับหน้าลูกค้าเนี่ยคือเราต้องรู้แล้วนะผิวข้างในอ่ะมันร้อนมันเย็น
อุ้ยยากอ่ะ
เธอก็ต้องรู้ก่อนว่าผิวอ่ะมันร้อนมันเย็นเราต้องเติมอะไรยังไงที่เธอมาก็คือผิวมันดูร้อนๆหน่อยตูนมึงเหมือนอาจจะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนู่นนี่นั่น
เออ เออเออเออ
ใช่ปะตูนแล้วบางทีแบบเราแต่งไปเราต้องเติมน้ำให้กับผิว
เออ อ๋อ
คือวันไหนที่เรานอนเต็มที่เนอะว่าเราแต่งหน้าน้อยๆอ่ะก็สวยแต่ถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่แบบเฮ้ยเจ้าสาวไม่ได้นอนมาล่ะเราจะแก้ผิวยังไงแล้วก็ตอนบ่ายแล้วเขายิ่งเขาไม่ได้นอนหน้าเขาแดงเราจะทำยังไงให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ makeup แบบไหนแบบกำลังฮิตแม่เอาที่แบบใช้ชีวิตได้จริง
อาจจะเป็นคิ้วทรงสวยๆหน่อยแล้วอายไลเนอร์วิงวิงแล้วก็ปากนิดหน่อยแค่นั้นสุดท้ายท้ายสุดก็ต้องกลับมาดูผิวให้มันดูสุขภาพดี
เออ อืม
ตรู
โอ้โหเคยมีลูกค้าขอใช้สีแบบนี้ไหมคะ
ไม่มีถ้าเป็นลูกค้าแบบใช้น้ำตาลทั่วไปเลย
น้ำตาล อ๋อแล้วเรามี palette แบบนี้ไว้ทำไมอ่ะ
แต่งตัวเองเราชอบ
อ๋อ แล้วอย่าง palette น้ำตาลแม่มีกี่อัน
เยอะมากคนที่ซื้อเครื่องสำอางเรื่อยๆเราบอกไว้เลยเครื่องสำอางเราแน่นมากเราต้องเติมตลอดเนาะเราต้องอัปเดต เราจะทา eye primer ก่อนนะคะ
Eye Primer กับ Primer Skin ต่างกันยังไงแม่เราสามารถใช้ Primer Skin มาทาตาได้ไหม
ไม่ได้ เราว่าแบบ primer skin ก็คือเป็นการปรับผิว แต่ eye primer ก็คือเป็นการยึดติดพวก eye shadow
แต่หนูว่าเป็นคนเปลือกตามันวันไหนที่ไม่ทาก็คือ
ไปแล้ว
เยิ้มค่ะ
ม่วงข้างล่างนะคะ
ฟาด แม่จิ้มสีคือแซ่บจริงอยากรู้เลยดอกตาจะออกเป็นไง
นี่ตื่นเต้นมากเลยแต่งหน้าให้กับแบ็คคอบบ้านี่แบบคือเราติดตามตูนอยู่แล้วเรา
ขอบคุณค่ะ
กูชอบแบบมึงมีความ create look นั้น
เออ
look นี้วิดีโอที่มึงปล่อยมารูปเริ่มเลยที่มึงแบบว่ามึงเป็นคนที่สุดจริงๆเป็นคนที่ taste ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ณตอนนี้หาไม่มี
ไม่แน่แม่
ณตอนนี้มันยังไม่มีคือสุดท้ายท้ายสุดอะมันต้องมี taste ในตัวเองอย่างฉันกับอีมิกเนี่ยอาจจะเป็นแบบคล้ายๆกัน
taste เดียวกันแต่จะบอกว่าหนูสี่คนนะต่างกันหมดเลย
ใช่ที่หวีต่างกันหมดเลยแต่ลงตัวถ้าเปรียบตัวเองว่าใครคือไอคอนของตัวเอง
หนูชอบกาก้ากับรีฮันน่า
กากากับริฮาน่าคือตั้งแต่งตัวแบบเป็นสไตล์นั้นเลย สีสันนี่คือแบบ
สุดๆเคยเป็นไหมแบบว่าเข้าช็อปเครื่องสำอางซื้อไปก่อนไม่รู้ทำอะไร
ซื้อเราต้องซื้อไปก่อนจ้ะใช้ไม่ใช้ก็ค่อยว่ากันอีกทีคือเต็มจนล้นแล้วก็แบบ
เครื่องสำอางบูดจนไม่รู้จะให้ใครแล้วอะ
ใช่เราก็จะมีปัญหากับผู้ช่วยผู้ช่วยก็จะแบบหน้าตึงใส่ซื้อมาอีกแล้วเหรอเอากูจะจัดวางของตรงไหนนู่นนี่นั่น
ที่หนูเห็นนี่คือส่วนน้อยปะ
ที่เห็นนี่ก็คือเป็นส่วนน้อยเพราะอันเนี้ยคือกระเป๋าที่ไปแต่งหน้าของลูกค้านี่ก็คือจะมี4ใบ
ฮะ
4ใบ
ลูกค้ากี่คน
ลูกค้าคนเดียวรองพื้นอายแชโดว์ของต่างๆขนตาต้องมีทุกเบอร์คอนแทคเลนส์ทุกอย่าง
เพราะอะไร
เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยไม่ได้สีนี้ไม่ได้แล้วก็มีอีกสีหนึ่งคนนี้ขนตาเบอร์นี้ไม่ได้ต้องมีอีกเบอร์หนึ่งอะไร
หรือว่าเพราะว่าเราไม่ได้เห็นเขามาแบบต่อหน้ามาก่อนเราเลยต้องเตรียมของทุกอย่างไป
อ่ะแป้งฝุ่นมันมีหลายแบรนด์ซึ่งแต่ละแบรนด์มันไม่เหมือนกันอีนี่มี shimmer หรือว่าอ๋ออีนี่แบบมันรู้สึกว่ามันไม่อยู่หน้าอีนี่มันต้องเป็น translucent แต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องมาแยกแต่ละคนใช้รองพื้นใช้คอนซีลเลอร์ใช้สีตาเบอร์ไหนนู่นนี่นั่น
ก็เลยต้องเอาไปเยอะเลย
มีไว้ก่อนอย่าขาดอย่าเขิน
สีมันจะเป็นประมาณไหนแม่เอาคว้าเหรอ
aqua น้ำทะเลเราก็จะมีแบบเป็นกากเพชรให้ดูมีความเป็นแฟนซีแล้วก็ตาเยอะปากเยอะแล้วก็คิ้วก็จะเป็นปัดเส้นเรียงเส้นนะคะให้มันดู
อ่า
balance กับหน้า
พี่หลิงคิดว่าพี่หลิงมีแปรงแบบถึง200อันไหม
โอ้โหกระเป๋าแปรงของเรานะคะ
โห เห็น
ใช
เยอะมากแล้วเต็มเลย
่ อันนี้ก็คือเอาไว้แต่งหน้าลูกค้าแล้วก็
มีอีก
มีอีกใช่เยอะมาก
ที่ว่าตัวเองหมดกับค่าเครื่องสำอางไปทั้งหมดคือ
เยอะเนาะ
ล้าน
เป็นล้าน
หนูว่าถึงแปรงมันแพงนะ
แล้วก็นี่อีกซื้อมาอีก
ซื้อตลอด
ซื้อตลอด
เคยแต่งหน้านานสุดกี่ชั่วโมงแม่
น่าจะสัก2 หรือ 3เนาะ
อ๋อเป็นคนแต่งหน้าไม่นานเนาะบางคน5นะ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวลูกค้าเมื่อยจ้ะ
เคยมีโจทย์ลูกค้าแบบขอไวสุดกี่นาทีครึ่งชั่วโมงเคยมีไหม
มีก็จะ
ทำได้ไหม
ทำได้อันดับแรกก่อนคิ้วผิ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 วคิ้วคิ้วคิ้วตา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 เราต้องรู้ก่อนว่าอันไหนคือจุดที่รอดสุดสำหรับหน้าลูกค้าเราต้องหาก่อนคนนี้ต้องแต่งแบบไหนถึงสวยเราต้องหาแบบจุดที่ safe ของเขาก่อนบางคนอาจต้องแต่งตาที่สวยนะอ่ะสวยตานั้นก็เน้นตาอันอื่นก็ปัดปัดปัดไปต้องให้มันดูสวยให้ลุคมันออกมาพอดี
คนอยากให้ดูตาอุ้ยแม่หลินคือแบบค่อยๆ blend เวอร์
ใช
สวย่จังแม่หลินคือใช้ของทุกอย่างที่มีตรงนี้ใช้จริงๆนะ
ใช่ใช้ให้มันคุ้ม
<laughs> ถือว่าใช้ให้มันคุ้มก็อย่างที่บอกอ่ะสีม่วงสีเดียวใช้ทุก palette งงแม่จำได้ไหมดีใจไหมได้แต่งหน้าดาราเล่าดิ
แต่รู้สึกว่าอุ๊ยภูมิใจจังเลยฉันได้แต่งหน้าดาราอะไรอย่างเงี้ย
จากเราแต่งหน้ารับปริญญาแต่งหน้าอะไรมาก่อนแล้วเนาะ
ใช่แล้วดาราก็แบบให้เราแต่งแบบโอ๊ยดีใจจังเลย
บ่อยเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยดีจัง
แต่ถ้าที่ไปบ่อยสุดก็น่าจะเป็นแบบรถเมล์คันหนึ่งนิดเราก็ดีใจนะจนถึงวันแต่งเขาได้รับเกียรติแบบไปดูแล
อีกแล้วอุ้ยดี่จังเลย
ใช เราก็ได้รับเกียรติไปดูแล
ดีจังเลย feel ตอนที่แต่งหน้าดาราครั้งแรกเป็นไงไหม
เรารู้สึกว่าเราเก่ง
ใครให้ไปแต่ง
ไปเจอกันงานอีเวนต์หรือเปล่าไม่แน่ใจไปเจอ
เก่งแล้วทำเขาออกมาสวยไหม
คิดว่าตอนนั้นก็คือเราก็ทำเต็มที่สุดละสวยไม่สวยก็คือแบบแล้วแต่
ความชอบเขา
เขาชอบเขาแต่ว่าของเราก็คือสุดฝีมือแล้วถ้าถามว่าตอนนั้นกับตอนเนี้ยเราก็ยังแต่งหน้าสวยกว่านึกออกปะ
เข้าใจ
เออ
แล้วก็ต้องพัฒนามาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนตาเวอร์มากคือยกเฉี่ยวเวอร์แล้วคิ้วว่าแม่ปัดแบบเรียงเส้นนะค่อยๆทีละเส้นเลยนะเมื่อกี้
ค่อยๆทีละเส้นค่อยๆทีละเส้น
มันมาแล้วนะแบบ feel ความสวยมันเริ่มออกแล้วออร่า
แต่เราก็จะปัดแก้มกัน
โอเคเริ่มปัดแก้มนะตอนนี้หลังจากที่แต่งตาแล้วคือเราแต่งไปแบบ2 ชั่วโมงแล้วนะทุกคนนานมากไม่ถึงก็ค่อย create เวอร์อุ้ยจมูกทรงอะไรอะ
บาร์บี้นะคะ
บาร์บี้หรอ
งั้นๆหน่อยนะคะทรงป่อนะคะชอบไหมคะลุคนี้นะคะ
ชอบมากเลยค่ะมันดูเป็นหนูมากเลยนะ
จะเป็นแอรี่มาก
บริเวณเฉดของหนูควรจะเป็นบริเวณไหนแม่
นี่เลยต้อง high cheek เลยค่ะ
high cheek คือบริเวณเกือบโหนก
ใช่เพราะว่าตูนแบบตรงเนี้ยมันต่อไปนิดนึงนะคะ
หนูต้องเอากลับไปใช้บ้างละเพราะปกติอะหนูอะคือตรงแก้มเลยพอดูอยู่ตรงนี้แล้วมันสวยเลยอะมันพอดีอะ
มาเราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะสีที่สวยที่สุดก็คือ
Get me ค่ะอ๋อ
Oh my goodness
อีใครเป็นคนตั้งชื่อ Get me คำทำให้ฉันเสร็จสิคะ
อ๋อ Let me come มึงมันมีการไล่สีเนาะตูนเน่าะ
ใช จากสีอ่อนไปจนถึงสีเข้มคือมันแบบสำหรับคนที่ไม่มั่นใจคนที่แบบผิวเข้มแบบหนูไม่มั่นใจสีชมพูไหวไหมอะไรเงี้ยมีให้ผสมกันได้มันจะเหลือบทองด้วยมัม
สวย ไฮชีคอีกเช่นกัน
อ๋ออยู่บริเวณแบบว่าขนานกับ contour ไป
ใช่
สวยเลยละเลื่อนละเลื่อนฝั่งนี้ได้ปัดยังไม่ได้ปัดนะคะทุกคนฝั่งนี้คือยังละเลื่อนแล้ว249 บาทค่ะ
ไม่แพงแต่ปัดแล้วแพง
ไม่แพงนะ แต่แพงจริงแม่สวยมากมันอยู่ที่จังหวะมือด้วยอ่ะ
แล้วสีนี่คือเข้ากับคนที่ผิวคล้ำ
ผิวคล้ำก็ใช้ได้ผิวสว่างก็ใช้ได้คือหนูคิดมาละทำยังไงให้แบบว่าใช้ได้ทุกสีผิว
อืม
โอ้ไม่เหมือนหนูเลยอะสวยขึ้นกว่าเดิมมันอยู่ที่แบบลายเส้น
อืม
makeup ของแต่ละคนจริงๆนะ
อืม
เทคนิคของลิปแม่เลือกยังไง
ก็ต้องดูริมฝีปากก่อนเนาะว่าปากคล้ำปากไม่คล้ำเพราะถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่ปากคล้ำแล้วเราไปใช้เบอร์ที่มันสว่างมากก็คือปากก็จะลอยก็เลือกสีที่มันแน่น
อย่างวันนี้ตาสีมากควรจะเป็นลิปแบบไหนแม่
ลิปควรจะเป็นลิปแบบ matte matte หน่อยนะคะไม่โดดมาก
เพราะว่าเดี๋ยวตาเราลง glitter อีก
ใช่เดี๋ยวตาเราลง glitter อีกนะคะเราก็จะเลือกนี้เลยเบอร์03นะคะที่จะเลือก
ออกกะปิกะปิหน่อย
ใช่ออกกะปิ
นูดกะปิ
ใช่นี่ทาให้ดูเสียงก่อนเห็นไหมจากคนที่ปากคล้ำๆนี่ก็จะกลบได้หมดเลย
เหมือนนางแบบที่อยู่หลัง stage
ใช่
พร้อมเดินใส่ชุด robe แบบเนี้ยสวยมากๆเลย
เดี๋ยวรอกากเพชรมา
ได้ค่ะเรามา create ปากกันต่อ
ได้
แม่
เป็นไงบ้างวันนี้
สวยมาก
ชอบนะคะ happy นะ
ขอบคุณมาก
ยินดีค่ะ
คือจะบอกว่าลุคเนี้ยตูนอะถามว่าแต่งเองได้ไหมแต่งได้แต่ว่าวันนี้ตูนได้เทคนิคจากแม่หลินเยอะมาก
อะไรบ้าง
โอ้การ contour การลงผิวมันไม่ต้องหนาเกินแต่ว่าเป็นฝ่อได้วิธีการเขียนคิ้วตัดเรียงเส้นเนี่ยหนูได้เรื่องเยอะจริงๆคือแม่หลินเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็อยากให้แต่งหน้าหนูอีก
ได้เลยโอกาสหน้ามาใหม่แล้วก็เจอลุคต่อไปนี้จะเป็นลุคไหนนะคะ
หรือว่าไปดูตามแบบว่าของ mix ของเอแคร์พี่ได้เพราะว่าอยากแต่งที่หวีทุกคนเลยปะ
ใช่ที่หวีทุกคนเลย
จริงๆเราต้องแต่งคู่กันด้วย
สักแมทหนึ่งเดี๋ยวมาสักคอนเทนต์หนึ่ง
หนูก็อยากเห็นแม่แบบหัวแหงอยากฟาดแหงอ่ะฝากหน่อยว่าตัวเราจะมี YouTube แล้ว
ตัว lindsay จะมี YouTube แล้วนะคะช่อง Lindsay Magic นะคะก็จะเป็น Oh My Goodness นะคะก็จะเป็น Lindsay Magic เลยนะคะ
เกี่ยวกับว่า
ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์เป็นการแต่งหน้านู่นนี่นั่น
และการกินผู้ชายจะนำเสนอในช่องนี้ด้วยไหม
อยากนำเสนอทุกอย่างเลยไม่มีแบบปิดบัง
ว่าง่ายๆโกโก้บอบอตามภาษา
เข้าถึงได้
ใครชอบคลิปนี้นะคะคอมเมนต์มาเยอะอยากให้ตูนมาแต่งกับพี่หลินอีกก็คอมเมนต์กันมานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ แม่นะคะ
ยินดีค่ะ